หรอเทมสวัสดี วันนี้จะมา test โนวาให้ดู รถโนวาร้อยสิบวิ่งในสวนเขาใช้กันแค่ร้อยสิบพอ ไม่ต้องร้อยยี่ห้าสี่ร้อยห้าร้อยพันซีซีหรอก เอามันเดี๋ยวขับให้ดู ไว้ว่างๆจะเอาคลิปตอนที่ว่าออกจอดออกนะ นี่ Nova super นะ เดิมๆทั้งคันคาบูเดิม ไล่เดิมๆวิ่งในสวน ปัญหาคือผมจะถ่ายยังไง ใช่ไหม เวลาผมวิ่งอ่ะ ไม่มีอะไรล็อกเลยรถวินเทจ เอางี้อ่ะ มัดปากเลยไปดูก่อน ถ้ามัดปากมันถ่ายไม่ได้แน่ อยู่หน้าแก้มอ่ะ มันก็จะเอียงนะ เวลาผมซัดอ่ะ เร็วมาก จะดูว่ารถวิ่งแค่ไหน ธรรมดาอ่ะ เอางี้ว่าลองใส่กระเป๋าดูแล้วกัน ถ้าโชคดีก็ติดโชคร้ายก็ซวยครับผม โชคดีผมก็ได้ภาพอ่ะ โชคร้ายผมก็ไม่ได้ภาพ ขออยากได้ภาพสวยๆอ่ะ เป็นไง ได้ไหม ได้นะ ดูกระเป๋าก่อนผมใช้กระเป๋ากระเป๋าข้างจะเป็นซิป เป็นไง โอเคไหม เอาเลยแล้วกัน เป็นไง ดูดิ เดี๋ยวด้วยอยากรู้เหมือนกันแล้วภาพมันเป็นไง อ้าว ภาพเอียงเห็นไหม บอกแล้ว ถ่ายยากมาก ยังไงอะ แล้วผมก็ต้องใช้ความเร็วสูงด้วย โอ้ เผื่อขาย คันนี้มีเล่ม หมื่นห้ามายกไป โนวาซูเปอร์เดิมๆ standard วิ่ง เดี๋ยววิ่งให้ดู แต่ปัญหาคือภาพผมถ่ายไม่ได้แน่ พยายามอยู่อ่ะ ขอให้ติด เดี๋ยวแว้นหน่อยนะขับแบบรถที่สวนอะซิ่งหน่อย เป็นไง เสียงเรามา ท่อเดิมนะครับ ซื้อมามันก็เป็นอย่างเงี้ยท่อผมไม่ได้พาให้ดังหรอก เดี๋ยวออกถนนหน่อยนะครับ เจอพวกพยักหน้าดิมารยาทคนไทยต้องพยักหน้า การเคารพกันรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อน นี่เชื่อไหมผมขับรถนะ ถ้าเกิดผมเจอเจอเต่าเดิน เดินอยู่ผมจอด จอดเลย แล้วผมเอาจับให้มันออกข้างทางไป แต่ ปล่อยให้ถูกเลยนะ ไม่งั้นจะเป็นบาป เพราะว่าบางทีเขาเดินฝั่งจะไปฝั่งนู้น มึงเสือกหันหน้ากลับ มันก็กลับไปทางเดิมอีก มันอยากจะด่ามึงด้วยซ้ำเต่า เอาละ เราแวะละ เราไล่กันยาวๆ โค้งแรงไม่ได้ครับ ดอกยางไม่ดี ดอกยางจะเป็นสลิกอยู่แล้ว เอาเป็นรถสนามอยู่แล้ว เบรกดีมาก เอ บี เอส กดเบรกหน้า หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเบรกหลัง การใช้รถนะ โนวา รถเครื่องทุกคันนะ กดเบรกหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหลังใช้สี่สิบพอ อ่า เร็วไวลอยเลย โอ้ ขึ้นเทิบรถลอยเลยครับ เร่งเกียร์หน่อย เลี้ยวขวา เจ้าหน้าที่มา โอเค จบคลิปแค่นี้ดีกว่า ไม่อยากลองเยอะ เดี๋ยวติดเหลือง ผมข่าวแว้นอยู่ด้วย ใครแซงผม ผมไม่ยอมด้วย บาย เจมครับ ติดตามด้วย ช่องผม รถมา ทางแคบสภาพมันเล่นเลย บ๊ายบายแบบวิวสวยๆดีกว่า จบกันแบบดีๆอ่ะพูดง่าย ถ้าเป็นสาวๆอ่ะจบกันด้วยดีนี่ อ่ะ บนสะพานเป็นไง วิวสวยไหม สวยโคตร เนี่ยตะคลองเนี้ยออกไปหน่อยก็อัมพวาแล้ว เป็นออกไปเป็นแยกสามแยกเลี้ยวขวาก็ไปอัมพวาครับ ทางนี้เข้าสวนหลวง เป็นไงวิวสวยไหม นี่วัดบางแคน้อย บางแคกลางวันนี้อันวัดนี้เป็นวัดบางแคกลางนะ เนี่ยวันเนี้ย อ่ะ ตรงนี้มีสำนักแม่ชี ใครที่ว่า <laughs> อยากละทางโลกมาบวชที่นี่ได้ มาเงียบๆเลย ที่นี่อยู่เงียบสบายๆ สำนัก สำนักสงฆ์ของแม่ชี เห็นคนกรุงเทพมาบ่อยครับ เส้นนี้ผมวิ่งบ่อย โอเค บ๊ายบายนะ ประโยชน์มีบ้างแล้วกัน ขอร้องกดติดตามบ้าง สาระมีบ้าง ขอบคุณครับ